กราบสวัสดีเอฟซีทั้งช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะมาตามแนวทางโค้งสุดท้ายของคุณบอยค่ะพี่น้อง คุณบอยฝันได้โต ฝันสองเทื่อ แล้วก็เสี่ยงก็ได้โตเก่าคือเก่าค่ะพี่น้อง จะเป็นโตใดนั้น เฮาไปตามกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณบอย สวัสดี
สวัสดี
มาเอาโค้งสุดท้ายเด้อค่ะ
ที่ได้บ่ได้วันนี้เบิ่งเอา
<laughs> มาเอาโค้งสุดท้าย
สุดท้ายนะ ตัวดีบ่ตัวดี
แต่เก่า คันบ่โค้งสุดท้ายก็ต่องวดละ ต้นงวดละเขา
ก็บ่จักว่าสักตัวเลยเนาะ
แม่นตัว บ่มีผู้ฮู้จักจักคน
ดวงไผดวงมันคือว่าล่ะ
แต่ว่าเข้ามาห้างวดแล้วนี่เนาะคุณบอยเนาะ
แม่น
คุณบอยให้บ่ทันพลาดจักเทื่อเลย ห้างวดแล้ว
ที่เลขฝันนั่นแหละ ฝันนะ บางเทื่อฝันหลายหลายหลายเทื่อแน่ครับ
ค่ะ คุณบอยอย่าเว้าค่อยจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง
<laughs>
เออ เลขฝันแต่ก็แม่นเด้ล่ะ ตีเอาก็ยังแม่นอยู่ 78 ก็ไป ได้ปลาบ่ 78 น่ะ
ฝันในใส่เบ็ดปลา
ไปใส่เบ็ดปลา เจ้าก็ตี
ไปจับเสือก จับเสือก ไล่ไปไล่ไป เอาเป็นเบ็ดเลยนะ เป็นปลา ปลาค่อตัวบักใหญ่ได้ยกขึ้นไปเลย
เบ็ดก็เจ็ดอยู่แล้ว แม่น ว่าติ
ตีเป็น 78 87 ลืมเลยเดี๋ยวคอ
แต่ว่าถึงลืม เลยบ่ได้โชคเลยแม่นบ่ งวดว่างหั้น แอดก็บ่ได้ดอกค่ะ
งวดนี้เอาใหม่ งวดนี้เอาใหม่
เอาใหม่ คือว่ามีทีเด็ดต่อไอ้โค้งสุดท้ายว่าติ
แม่น
ทีเด็ดเป็นโตเลยติ
เด็ด เด็ดกะจักสิเด็ดส่ำใดเนาะ ตามดวงเฮาล่ะ
จ้า
ฝันจั่งซี้ ฝันว่าจักไป สิไปเก็บเสื้อผ้าอิหยังนี่ล่ะ เขาไปเอาเสื้อผ้าใส่กระเป๋าใส่หยังนั่นล่ะ ก็สิขึ้นไปเก็บเทิงเฮือน ไปพ้อผู้ชายคนหนึ่งคือคนรู้จักกัน นั่งเทิงเก้าอี้
ค่ะ
เขาบอก 20 20 เด้อ
อ้าว บอกเลขเลย
แม่น ก็เลย เอ้า ก็สะเดิดตื่นมา
ค่ะ
ก็เลย เอ้า จำไว้ คืนที่สองมาฝันที่มันเนี่ย
ค่ะ
คืนที่สองมาฝันว่าของไปไสบ่ นั่งรถไปแล้วก็ไปพ้ออิหยังแหละ หุ่นเต็ม หุ่นใส่ชุดมาเต็มเอ้า
เอา
บัดนี้ก็เลยไป แล้วลงไปเยี่ยว ปวดเยี่ยว แล้วไปเยี่ยวหน้าหุ่น
ค่ะ
มันเป็นคือจั่งกระเทยเนาะเป็นหุ่นกระเทย
ค่ะ
เอ้า มันเว้าได้ เรื่องขางเขาไปนั่งเยี่ยวแล้ว บ่อายแล้ว
ค่ะ
ไปเยี่ยว เยี่ยว โอ้ย เยี่ยวขึ้นไปสุด
หุ่นน่ะเยี่ยวบ่
เฮาเนี่ยเยี่ยว
โอ้ เจ้า เอาเจ้าเยี่ยว
เยี่ยว นั่งเยี่ยวเด้ เยี่ยวจน โอ้
ขนาดเห็นหุ่นอยู่ปานใด
เห็นหุ่นอยู่ก็อาย
ก็บ่อาย
อายอยู่หั่นเยี่ยวแล้ว
โอ้
นั่นเป็นหุ่นเป็นหุ่นกะเทยก็เว้าได้
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยแล้วก็เลยลุกสิขึ้นรถ บัดนี้ผู้ไปนำก็เลยเอ้าจะฟ้าวไปเอาเงินให้เขาเจ้าก่อนจั่งก่อนทีนี้ เลยจกให้เขา20 บาท
เอา
ซั้นเดะ
ค่ะ
มันเลยมาตรงกับฝันคืนแรก
ตรงกับฝันคืนแรก
แม่น อยากจะจกเงิน20 บาทให้เขา
ค่ะ
มันในกระเป๋าของหลายอยู่เดะแต่ว่าจกแค่20 บาทให้เขา
จกให้20 บาท แต่ว่าอยู่ในกระเป๋าหลายอยู่
แม่น หลายอยู่
เอามันสิบ่ได้มันสิบ่แม่นล่ะบ่คุณบอยบัดนี้
นั่นล่ะ จั่งว่าก็เลย
เออ
มันคือต่อเนื่องกันแท้เดะ
ค่ะ
ก็เลยเอ้าลองเบิ่งลองเบิ่ง
มันฝันสองเที่ยแต่ว่าฝันในเลขตัวเดียวกัน
ติดต่อกัน แม่น ต่อคืน
ได้ตัวเดียวกันเลย
แม่นฝันต่อคืน มัน
อ๋อ
เลยเป็นคือจั่ง เกี่ยวพันกันเลขตัวเลขอะ มันคือกัน
ค่ะ แต่ว่าที่ว่าเป็นหุ่นเป็นหยังนี่บ่ตีแม่นบ่ค่ะบ่ตีเอาเลขแม่นบ่
หุ่นนี่ตีเป็นหยังล่ะหุ่น
หุ่นห้าหุ่นหกบ่
เออ620 520แล้วก็ได้
เนาะเอาใส่
นำหานำหกไปแล้วผู้ให้นำหานำหกไปแล้ว
แม่น
หุ่นแม่ยิงเดะอาจจะเป็น4อะไล่ไปแต่420 520 620อะ
เอา420 บ่
อา520 620ก็ได้ตีไปจั่งซั้น มันเป็นหุ่นแม่ยิงแหม
อืม
แม่นบ่ซั้นล่ะ
แม่นค่ะ เอา420
อา 2 620เออแต่ว่าเอา20ยั้งไว้
520 บ่ เฮาเน้นตัว20อยู่แล้วเพราะว่ามันซ้ำกันบอกในลักษณะบอกเป็นโตเลย
แม่น แม่น แม่น
ในสองฝัน
บัดนี้ผู้บอกเป็นผู้ชายพร้อมเดะบัดนี้มันเลยมาตรงกันนั่นแหละ
ก็เลยไปตีเอาหันเป็นเลขสามตัว
ผู้ชายก็นำห้านำหกกันแม่นล่ะ
จ้า
เออ นั่นล่ะ
ให้เพิ่นน่ะ พิจารณาเอาเฮาบ่ตัดเอาบ่ตัดให้
แม่นเพิ่นให้เพิ่นเล่นเอา
แต่ว่า
มักตัวใดก็เบิ่งเอา
เฮามักสามตัวก็คือ420 520 620 เนาะ
520 620 แม่น
เพิ่นตัดก็สิตัดได้42 52 62เด้อพี่น้อง
แม่น แม่น
เพราะว่าท้ายมัน20คือเก่า
แม่น
ตัดแค่ทางหน้าคือ42 52 62แต่เน้นๆ
ก็สิว่ามันเป็นหลายเพิ่นก็เน้น20นั่นแหละ <chuckles>
เน้น 20ฝันสองคืนก็ซ้ำกันคือเก่าเว้ยเนาะ
แม่น
ป๊าดฝันได้โตทั้งสองคืนมาย้ำทั้งสองคืนมันเป็นที่เด็ดอีหลีล่ะพี่น้องเอ้ยบาดนี้ ที่เด็ดของคุณบอยเด้อ
ตอนแรกว่าสิบ่บอกไผเดะ ว่าสิบ่บอก
บอก FC คือเก่านั่นล่ะ
ว่าสิบ่บอกแล้วเพราะว่าย้านเลขเคลื่อน
<laughs> บ่เคลื่อนดอกเห็นบ่แต่ขนาดบอกมันก็ยังออกเลย เจ้าบอก78นี่มันก็ยังออกบ่คิดซ้ำบ่แม่นติ ว่ามันจะแม่นตัวนี้ หลายงวดละเด้ที่ว่า
แม่น
ว่าสิบ่บอก แต่ว่าบอกไปผันออกซ้ำ
อาจจะ FC บ่คิดฮอดนี่ล่ะ
เออ <laughs> แต่สิบ่บอกนี่ย้อนว่า
สิบ่บอก
<laughs> ย้อน FC บ่คิดฮอด
บ่คิดฮอดนี่ล่ะสิเซาบอก
<laughs> เอาเพิ่นสิคิดฮอดอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ
เริ่มน้อยใจแล้วเดะเริ่มน้อยใจแล้วเดะ <laughs>
<laughs> บอกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเพิ่นก็ให้ดอก เดี๋ยวนี้เพิ่นก็สิได้หน่อยคือกันกับเฮานั่นล่ะ คันเพิ่นได้หน่อยเพิ่นก็สิบ่พออยู่พอกินคือกันกับเฮา คันเพิ่นได้หลายเพิ่นต้องเห็นเฮาล่ะ เนาะพี่น้อง FC เนาะ
<laughs>
คันได้หลายก็จั่งว่าจั่งคิดเห็นเพิ่นแหน่ เพราะว่า บัดนี้คุณบอยได้เอามาเสี่ยงบ่คะ
เสี่ยง
20 นี่เสี่ยงบ่
เสี่ยงเสี่ยง
เสี่ยงได้ฝันบ่
เสี่ยงแล้วฝัน ฝันนี่แหละ ฝันว่าเจ้าของไปไสบ่ขี่รถไปไสบุ ไปแล้วไปพ้อหุ่นหลายหลายนี่ล่ะ ลงไปเยี่ยวก็เลยสิขึ้นรถนี่ล่ะก็เลยว่า
อ๋อ
คนไปนำกันเลยว่าอย่าฟ้าวไปเอาเงินให้เขาก่อนนี่นะ
อ๋อ
มัน
แต่ว่า
จ่ายหยังคือจ่ายไป20 บาท
คันจ่ายเงินจั่งซี้แม่นถูกบ่เลขเข้า เคยถูกบ่คันจ่ายเงินออกไป
ถ้าฝันว่าได้เงินส่วนมากบ่ค่อยได้
อืม
ตัวกลับกันคือจั่งฝันเห็นขี้จั่งซี้
อืม
สิบ่ได้เงินได้หยัง
คันฝันว่าจกเงินออกนี่คือได้เงิน
ส่วนมากจะได้
อืม
ถ้าเราเสียเงินในความฝัน
จ้ะ
เราสิบ่ได้แต่เราถ้าฝันว่าได้เงินในความฝันสิบ่ได้
อืม จ้ะ
แปลกคือกันเดะ ผู้อื่นห่า
เป็นลัทธิ
ลางคนฝันนี่สิได้เงิน
ลัทธิคนละลัทธิ
แม่น ลางคนฝันเห็นขี้หมาน
อืม
อันนี้บ่มีหมานจักเทื่อล่ะฝันเห็นขี้คือบ่มีโชค
อืม
<laughs> คนจะเป็นจั่งใดบุ บ่ถูกกันกับขี้
อืม เออก็แสดงว่าให้ FC มั่นใจตัวนี้เนาะ
แต่ส่วนมากถ้าฝันว่าคนบอกมันมักเข้า
20 นี่เนาะ อืม
สองงวดสามงวดแล้ว
แต่ แม่น
เราก็บ่ทันได้100% ดอก
ๆค่ะ
นำดวงเรานำ
ค่ะ
เราก็บ่จักสักตัวนี้เนาะ
จ้ะ
แม่น ลองลองเบิ่งเสี่ยงเบิ่ง
ค่ะ ก็คือโค้งสุดท้ายได้เป็นโต ฝัน2คืนก็ได้เป็นโตเดียวกันเนาะคุณบอย
แม่น
เอาก็จะขอสรุปเนาะคุณบอยเนาะ ขอบคุณคุณบอยที่ให้แนวทางเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าสังเกตฝันว่าคนบอกมันมักออกข้างล่างนะ
อ๋อ
51ออกล่างเห็นบ่
จ้ะแม่นๆแม่น
32ออกล่างไปซื้อลอตเตอรี่ไว้
ของเจ้ามันมักสิออกลาง
แม่นออกล่าง
อย่าลืมเด้อพี่น้องเพิ่นบอกว่า
มีงวดว่าหั้นออกเทิง
อืม ออกลาง แต่เฮาก็ซื้อไว้ล่างบนคือเก่านั่นล่ะ
อา
เพื่อกันพลาดเนาะ
กันพลาด
อิหยังก็บ่แน่นอนจักอัน อ่ะค่ะ ขอขอบคุณคุณบอยเด้อค่ะที่ให้แนวทางทางช่อง
จ้า
อ่ะจะขอสรุปนะคะพี่น้อง สรุปหวยของคุณบอย นี่ก็คือ ที่จริงแล้วคือค่ะ บอกเป็นโตทั้งสองฝันเลยเด้อค่ะพี่น้อง เทื่อแรกกับผู้ชายบอก 20 เพิ่นมาเสี่ยง เพิ่นก็เลยมาฝัน ว่าได้จกเงินให้ จักจกเงินให้อีหยัง ก็ 20 บาท
ค่าอีหยังบ่
ก็มาเห็นหุ่นเนาะค่ะพี่น้อง มาเห็นหุ่นแล้วเพิ่นก็เลยตี เอา 4 ใส่ เอา 5 ใส่ เอา 6 ใส่เด้อพี่น้อง คันซื้อก็คือตัดเล่นก็คือ 42
ผู้ชาย ผู้บอกผู้ชาย
ค่ะ ตัดเล่นก็ 42 52 62 เด้อค่ะ เพราะว่า 20 เป็นตัวอย่าง
แต่ว่ามักก็เน้น 20 ตัวเดียวแหละ
คันบ่มักก็เน้น 20 ค่ะ แต่ก็เน้นให้แล้วค่ะ คุณบอยเน้น 20 นะคะ เพราะว่ามันฝันซ้ำกันสองคืน มันก็น่าลุ้นอยู่
ตัวนั้นสามตัวขยายไปซื่อ แต่ว่า ค่ะ ตัวจะเน้นๆ ก็สองตัวแหละ
แต่เฮาบ่ตัดให้ เพิ่นตัดเอา 42 52 62 หรือจะกลับหัวเป็น 92 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อย่าลืม 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกัน เอา เฮาให้เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาเท่านั้น คลิปนี้ก็ขอคนละไลค์คนละแชร์ให้กับคุณบอยนะคะ โค้งสุดท้ายในงวดประจำวันที่ 16 เมษายน 68 เด้อค่ะพี่น้อง โชคโชคหมานๆ นำคุณบอยนะคะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ
<laughs>